รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับรายการดูดีวาไรตี้โชว์ค่ะ เช้าวันจันทร์นะคะ ตั้งแต่เวลา สี่นาฬิกาถึง สี่นาฬิกาสามสิบนาที จันทร์นี้เป็นจันทร์ที่สองของปีแล้วค่ะ คุณผู้ชมวางแผนชีวิตไว้หรือยังคะ วางแผนชีวิตนะคะ จะอะไรก็แล้วแต่ต้องมีเวลาที่ให้กับวัดด้วยค่ะ ให้กับพระพุทธศาสนานะคะ เข้าวัดทำบุญ สวดมนต์ ถ้าคุณผู้ชมทำปฏิบัติอย่างนี้ได้นะคะ รับรองว่าชีวิตประสบความสำเร็จค่ะ คุณผู้ชมคะ วันหยุดนะคะ ที่เวลาเรามีเวลาว่างเนี่ย เราก็มักจะไปเที่ยวกัน เราก็ควรจะไปทำบุญด้วยนะคะ วันนี้ดูดีออนทัวร์จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวและทำบุญที่ไหนไปชมกันค่ะ
ดูดีออนทัวร์วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวทำบุญกันที่วัดหลักสี่ราฏชร์สโมสร และชมภาพบรรยากาศงานยกช่อฟ้าวิหารหลวงพ่อโต ซึ่งเราได้นำมาให้ชมกันในวันนี้ครับ วัดหลักสี่ราฏชร์สโมสรตั้งอยู่ที่ตำบลยกกระบัตรอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร มีหลวงพ่อโตที่ชาวอำเภอบ้านแพ้ว ให้การเคารพนับถือเป็นอย่างมาก ในแต่ละวันจะมีประชาชนนักท่องเที่ยวทั้งคนในอำเภอบ้านแพ้วและจังหวัดต่างๆเดินทางมากราบสักการะขอพรกันเป็นจำนวนมากครับ อย่างเช่นภาพที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมมาในวันนี้ มีประชาชนนักท่องเที่ยวมากราบสักการะบูชา ขอพรหลวงพ่อโตเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว จวบจนได้เวลาอันเป็นมหามงคลฤกษ์ พระครูสาครเพชรพัฒนาภรณ์รองเจ้าอาวาสวัดหลักสี่ราฏชร์สโมสร ท่านเจ้าคุณพระธรรมคุณาภรณ์เจ้าอาวาสวัดสามพระยาเจ้าคณะภาคสิบสี่พร้อมทั้งแขกผู้มีเกียรติได้ร่วมกันผูกผ้าแพร และยกช่อฟ้าขึ้นสู่วิหารหลวงพ่อโตครับ
ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน สำหรับในวันนี้ ท่านทั้งหลายได้มีโอกาส ในการที่จะได้มาแวะมาเยี่ยมเยียนวัดหลักสี่ราชสโมสร ซึ่งเราเรียกกันว่าเป็นแดนมหามงคล เพราะว่าเป็นที่ประดิษฐาน ขององค์หลวงพ่อโตวัดหลักสี่ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ที่จะได้ประทานพรอันเป็นมงคลให้ทุกคนทุกท่าน ท่านทั้งหลายที่มีโอกาสได้มาสู่วัดหลักสี่ราชสโมสร ในเดือนมกราคมนี้เป็นเดือนอันสำคัญอีกเดือนหนึ่ง นั่นก็คือในวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้ เป็นวาระโอกาสเป็นดิถี ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระมงคลพิพัฒน์ ได้มีอายุครบ แปดสิบแปด ปีบริบูรณ์ในวันที่ สิบสี่ มกราคม คณะศิษยานุศิษย์ ก็จึงได้ตั้งใจในการที่จะได้บำเพ็ญกุศลถวายหลวงพ่อ ด้วยการ จัดให้มีการ บริจาคโลหิต เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแก่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาในวันที่ สิบสาม มกราคม ก่อนวันเกิดหลวงพ่อหนึ่งวัน ตั้งแต่เวลาเช้า เก้านาฬิกาเป็นต้นไป ท่านทั้งหลายจะได้สร้างบุญสร้างกุศล ด้วยตัวท่านเองด้วยการบริจาคโลหิต ช่วยชีวิตของผู้อื่นก็ขอเชื้อเชิญเจริญพร ท่านทั้งหลายได้มาร่วมการบริจาคโลหิต ในเช้าวันที่ สิบสี่ มกราคม ตั้งแต่ตอนเช้า เจ็ดนาฬิกา หลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระมงคลพิพัฒน์ ก็จะได้ตักบาตรใส่บาตรถวายพระ แปดสิบแปด รูปที่วัดหลักสี่ราชสโมสร หลังจากนั้น เวลาเพล คือเวลา สิบนาฬิกา พระสงฆ์ทั้งหลาย ก็จะได้เจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจำนวน แปดสิบแปด รูป แล้วก็จะมีพิธีถวายภัตตาหาร แก่พระสงฆ์ทั้งมวลทั้งจังหวัดสมุทรสาคร อีกจำนวน แปดร้อยแปดสิบแปด รูป หลังจากนั้นแล้วเมื่อ มาถึงวันที่ สาม กุมภาพันธ์ เราเรียกว่าเป็นวันตรุษจีน ก็คือวันขึ้นปีใหม่ ของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีน ที่จะได้มีโอกาสเฉลิมฉลองวันขึ้นปีใหม่ วัดหลักสี่ราชสโมสร ก็ได้จัดให้มีพิธีกรรมอันเป็นกุศล นั่นก็คือการเททองหล่อองค์หลวงพ่อโตจำลอง และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเททองหล่อพระสยามเทวาธิราช เพราะว่าพระสยามเทวาธิราชนั้นเป็นเทพยดาที่ปกปักรักษา คุ้มครองป้องกันพวกเราชาวไทยทั้งหลาย ให้อยู่เย็นเป็นสุขมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันเพราะฉะนั้นวันนี้อาตมภาพ ในนามของพระศาสนา ในนามของคณะสงฆ์วัดหลักสี่ราชสโมสร อันมีหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระมงคลพิพัฒน์เป็นประธานก็ขออนุโมทนาสาธุในสิ่งที่เป็นกุศลในคุณงามความดีที่ท่านทั้งหลายได้พร้อมใจกำบำเพ็ญให้เป็นไป ขอคุณงามความดีเหล่านี้แหละจะได้เป็นตบะพละวะปัจจัยดลบันดาลให้ชีวิตของทุกคนทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญตลอดกาลนานขอเจริญพร